คุณเศรษฐาทวีสิน ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และที่ปรึกษาคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของพรรคประกาศว่าหากจะให้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ต้องเป็นนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ตำแหน่งอื่นเขาไม่ต้องการ เนื่องจากถ้าต้องขับเคลื่อนอะไรจริงๆแล้ว ตำแหน่งนายกเป็นตำแหน่งที่มีอำนาจสามารถทำได้จริง ซึ่งหากไม่เป็นเช่นนั้น เขาก็พร้อมให้คำแนะนำอยู่ข้างหลัง หรือยังเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอยู่ต่อก็ได้ เนื่องจากยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอยู่ค่ะ โดยเขาเชื่อว่าการประกาศเงื่อนไขดังกล่าวออกมานั้นนะคะ ไม่เป็นการกดดันพรรคเพื่อไทย เพราะรู้จักกันมานาน รู้ตัวตนของตัวเองมานาน เรื่องออมค้อมไม่มีแน่นอน ไม่ใช่เป็นนิสัยของตนเองอยู่แล้ว ซึ่งผู้ใหญ่ในพรรคก็รู้ดี ซึ่งถือเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนนะคะ ท่ามกลางเสียงเตือนมาจากคุณจตุพรพรหมพันธุ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนค่ะ ที่เตือนว่าระวังจะซ้ำรอยคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณที่สมัยอยู่กับพรรคเพื่อไทยนั้น แสดงความมั่นใจว่าจะเป็นนายกเช่นกัน โดยหลังจากพรรคพลังประชาชนถูกยุบและเปลี่ยนมาเป็นพรรคเพื่อไทย คุณมิ่งขวัญทำหน้าที่ดูแลสส
การเปลี่ยนความร้อน
มากกว่าเท่าตัวของจำนวนที่พรรคดูแลอยู่
และ
ทำให้มีการคาดการณ์กันว่าคุณมิ่งขวัญจะเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคและพรรคจะส่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป อย่างไรก็ตามค่ะ พอถึงช่วงเลือกตั้งปี 2554 ก็ถูกหักไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรค และยังไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีเป็นเพียงสสอย่างเดียวค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ มีการจับตากันว่ากรณีของคุณเศรษฐานั้นก็อาจจะไม่เหมือนกับคุณมิ่งขวัญค่ะ เพราะว่าการประกาศเงื่อนไขออกมาสู่สาธารณะของคุณเศรษฐา ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการหักดิบในภายหลัง เหมือนที่เกิดขึ้นกับคุณมิ่งขวัญหรือไม่ ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณเศรษฐาประกาศออกมา สัญญาณดังกล่าวยอมดังไปถึงคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าคุณเศรษฐาได้เดินทางไปพบกับคนแดนไกลถึงฮ่องกงค่ะ ซึ่งคาดว่าจะมีการพูดคุยเรื่องของสถานะและอนาคตทางการเมือง หลังจากนั้นนะคะจึงมีการประกาศออกมาดังกล่าวค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนเชื่อว่าตัวแปรที่สำคัญนอกเหนือไปจากเงื่อนไขของคุณเศรษฐา ก็คือคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยหลังการเลือกตั้งค่ะ ที่หากพวกเขาสามารถที่จะเอาชนะแบบแลนด์สไลด์ได้จริง ก็เชื่อว่าคุณทักษิณจะเลือกใช้บริการนายกรัฐมนตรีจากคนในตระกูลชินวัตร แต่หากไม่แลนด์สไลด์นั่นแหละค่ะ ถึงจะเป็นโอกาสของคุณเศรษฐา แต่ก็อาจจะต้องไปลุ้นชิงนะคะกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือแม้แต่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ค่ะ